ก็จะพากันมาต่อนะคะที่ห้างลิดเดิ้ลนะคะ lidel สาขาเนิฟนะคะเป็นห้างที่ราคาสินค้าราคาถูกมาก เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ เปิดประตูแล้วนี่คือภายในก็จะมีแผนกขนมปังนะคะ ผลไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้มาแผนกช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นแผนกไวน์นะคะ ผักผลไม้ ขนมปัง แล้วก็ช็อกโกแลตเทศกาล Bonjour
ไปเที่ยวรถเวที
Bonjour อ่า ตัวเท่าไหร่ ตัวละสิบเอ็ดจุดห้าเก้าพูดได้นะคะ Bonjour ช็อกโกแลตก็สามจุดสองเก้านี่แผนก จะพาไปชมข้างในนะคะฟักทอง ราคาก็จะมีตามที่แครอทสองจุดสองเก้านะคะ มีลูกนี้ด้วย นี่บรอกโคลี ผักเยอะไปหมดเลย เอาสามจุดสี่เก้านี่แตงกวาแบบไทย อันนี้ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า หรือว่า แปดสิบ บาทนะคะ ที่ไทยขายเท่าไหร่ มีขายเป็นแพ็คชอบมาก มีราคาเห็ด หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ แปดสิบ บาท แตงกวา ในราคาผักเยอะมาก แต่คงไม่ได้ตามถ่ายทุกราคาราคานะคะ เต็มนะคะ ต้องซื้อให้เต็มก่อน นี่มาดูราคาอันนี้ บวบ เอ้ย courgette นะคะ บวบ สองจุดสี่เก้า ซื้อเห็ดสักแพ็คหนึ่ง มาดูราคาพริกค่ะ อย่างโตนะคะพริกนะคะ สองจุดสี่เก้า จากสเปนนะคะ สองสี่เก้า สามสี่สิบสอง เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พริกอันนี้ กระจุ๋มกระจิ๋มก็ สองจุดสี่เก้า เป็นโพวองนะคะ ของของ บี โอ ค่ะ สีสัน สองจุดสี่เก้า นะคะ จากสเปนใหญ่บิ๊ก มาราคานี้ สองจุดสี่เก้า เช่นกันราคาพริก อืม เอากล้วยไม้ก็มี สองจุดเก้าเก้า เป็นแผนกผลไม้มีส้ม อุ้ย มีส้มนะคะ มันจะเอ่อ สองจุดสี่เก้า กับ สามจุดเก้าเก้า นะคะ ก็แผนกนี้เป็นแผนกของ ไวน์ เป็นแผนกพวกเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อปลานะคะ แล้วก็ด้านนี้เหมือนกัน แผนกนี้จะเป็นแผนกพวกของเล่นของเด็กนะคะ ของเด็ก ถัดไปก็เป็นพวกมือเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์การเกษตรหรือว่าของตกแต่งบ้านนะคะ มากับลูกชายก็จะจับกล้องไม่ค่อยสะดวก ของเล่นเต็มไปหมด แล้วก็ของใช้ในครัวในครัวเรือนนะคะ โอ้ย เยอะ จะเดินถ่ายก็คงไม่ไหวเยอะมาก เข็นรถด้วย ก็เอามาเป็นคร่าวๆให้ให้รับชมนะคะนี่ มี นี่ด้วยไมโครเวฟ ราคาก็หกสิบห้าไม่ได้ไม่ใช่บาทนะคะยูโรค่ะ นี่เครื่องทำอะไรไม่รู้ ต้นคริสต์มาส สี่สิบบาทเก้าสิบเก้ายูโร โอ้เยอะแยะเลย นี่ดู โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยสองยูโรแปดสิบบาทยูโรเราจะซื้ออันนี้ไป อืม เมื่อกี้บอกผิดราคามันคือเก้ายูโรหรือสิบสิบยูโรอันนี้ต่างหากล่ะคะสองยูโร ของเล่นเด็ก เสื้อผ้า แผนกลากัส รองเท้าเสื้อผ้านะคะ ในห้างเดียวเลยค่ะ อาหารพวกจำบงไส้กรอกนะคะ ไปเลยนะคะขาไม่ได้ข้าวไทยหลิไทยนะคะ ราคา ไหนวะ หลิไทย จัสมินนะคะหาราคาไม่เจอแต่เดี๋ยวตอนไปจ่ายก็จะเห็นราคา เราก็จะมาที่ขาออกก็จะมีคินดี้ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตช็อกโกแลต อยู่แผนกจ่ายนะคะได้เต็มเลยค่ะวันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ